Gotta find a lover, baby, 'cause I need a fix tonight.
Playing around, let's quit the playing around. First rule to me, keep it clean. Watch how we build, clean air we need. Stuff on the
อีกหนึ่งแบรนด์ที่ออกลำโพงปาร์ตี้ขวัญใจประชาชนก็คงหนีไม่พ้น JBL นั่นเองครับ ซึ่งนอกจากจะมีลำโพงหลากหลายขนาดให้เลือก รุ่นที่แทบจะยืนหนึ่งและได้รับความนิยมมาตลอด นั่นก็คือซีรีส์ Flip นั่นเอง ซึ่งตอนนี้เดินทางถึงรุ่นที่ หก แล้ว ก็ยังมีสีสันให้เลือกจุใจเช่นเคยถึง ห้า สี เพิ่มกับการอัปเกรดต่างๆ ให้ลำโพงใช้งานได้ดีขึ้น เดี๋ยวเราพาไปดูกันเลยว่ารุ่นนี้มีความต่างจาก Flip ห้า ยังไงบ้าง ซึ่งอย่างแรกที่ต่างกันเลยก็คือเรื่องของราคารุ่นนี้จะสูงกว่าเดิมสักนิดกับราคาที่ ห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท ก็ไปดูกันเลยครับภาพรวมนะครับหน้าตาก็คุ้นเคยเป็นอย่างดีกับรุ่น Flip นะครับ เพราะว่าเป็นทรงกระบอกเช่นเดียวกับรุ่นก่อนๆเลย ส่วนน้ำหนักก็ยังใกล้เคียงเดิมที่ ห้าร้อยสามสิบเอ็ด กรัม แต่ถ้าวางเทียบกันนะครับ รุ่น ห้า กับรุ่น หก จะมีความแตกต่างกันในด้านของรายละเอียดระดับหนึ่ง ทั้งตัววัสดุรอบตัวที่ Flip ห้า เนี่ยมีความเป็นพลาสติกยางๆ แต่เนื้อแข็งกว่า ส่วนรุ่นที่ หก ก็จะมีความยางๆ และนิ่มมากกว่าตัว Flip ห้า แล้วก็ขนาดจะสั้นกว่าเล็กน้อยด้วยโลโก้ด้านหน้าจากกล่องสี่เหลี่ยมเล็กๆ ก็เปลี่ยนเป็นคำว่า JBL ตัวใหญ่เต็มหน้าตะแกรง ส่วนตัว Passive Radiator ทั้งสองฝั่งก็มีการใช้วัสดุที่เป็นเหล็กพ่นสีแบบเมทัลลิก ไม่ได้เป็นเนื้อยางเคลือบปิดหน้าแบบรุ่นก่อน ดูเผินๆก็แอบคล้ายตัวชาร์จห้าที่ย่อส่วนลงมาเหมือนกันครับ อีกจุดที่เปลี่ยนไปด้านหลังเลยก็คือปุ่มเปิดปิด ปุ่มบลูทูธ ไฟแสดงสถานะแบตเตอรี่ของ Flip หก ซึ่งปุ่มก็จัดเรียงมาเหมือนเดิมมีสายห้อยมาเหมือนเดิมนะครับแต่วัสดุของ Flip ห้า เนี่ยปุ่มจะเป็นชิ้นเดียวรวมไปกับขอบตัวลำโพง แต่บนตัว Flip หก จะเป็นโซนแยกออกมา และมีปุ่มยางสำหรับวางลำโพงไม่ให้พลิกไปพลิกมานะครับ ส่วนปุ่มควบคุมเพลง เพิ่มลดเสียงและปุ่ม Party Boost ไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งอะไรเลยนะครับด้านการเชื่อมต่อนะครับ บลูทูธเขาก็อัปเกรดมานะครับ จากเวอร์ชัน สี่จุดสอง เป็นเวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่ง เรียบร้อยแล้วนอกจากนั้นยังมีฟีเจอร์ Party Boost ซึ่งเชื่อมต่อเข้ากับลำโพง JBL รุ่นอื่นๆได้ แต่ฟีเจอร์นี้จะไม่รองรับทุกรุ่น จะใช้ได้กับรุ่นใหม่ๆนะครับ อย่างพวก Flip ห้า Charge ห้า Pulse สี่ ขึ้นไปนะครับ ในด้านสเปคแบตเตอรี่นะครับ ก็ใช้งานได้นานเท่าเดิมก็คือ สิบสอง ชั่วโมง ส่วนมาตรฐานการกันน้ำก็มีเพิ่มนะครับ จากเดิมที่เป็น ไอ พี เอ็กซ์ เจ็ด ตัวนี้เป็น ไอ พี หกสิบเจ็ด ก็จะโดนดินโดนทรายโดนน้ำก็ไม่มีปัญหาครับ ในส่วนของแอปพลิเคชันก็เช่นเคยเลยครับ ตัว Flip หก ก็ใช้งานควบคู่กับแอปพลิเคชัน JBL Portable ซึ่งจุดที่ใช้งานหลักๆก็น่าจะเป็นเรื่องของ อี คิว นะครับ ที่ Flip หก ตัวนี้สามารถปรับได้แล้ว และโหมด Party Boost ที่สำหรับสลับโหมดระหว่าง Party เพื่อขยายเสียงให้ดังมากขึ้น หรือว่าโหมด Stereo นะครับ ถ้ามี สอง ตัวก็เปิดเป็นลำโพงซ้ายลำโพงขวาใช้งานในโหมด Stereo ได้เลยครับ แต่ตรงนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าต้องเป็นลำโพงรุ่นเดียวกันเท่านั้นนะครับ
Hey, now that our names are written in stone, let's be honest, sounds like home. Still I'm here alone and I'm calling your phone.
Now I'm on my game, nothing is the same. Who am I to blame? Money made me change. Cardi in my ring when I'm switching lanes. Money in the carry on them boy planes. Money in the carry on them boy planes. Now
Why am I the only one who's left in the rain with nobody to hold on to? Ooh. Why am I the only one who's feeling this pain when there should be two of us?
This is murder, heart is melting, girl, you got me. Called your bluffing, made you something, now you're talking. Telling me to cool it off, cool it off. How can I
เข้า part สำคัญกันบ้างครับกับเรื่องของเสียง ตัวนี้ก็มีการเพิ่มกำลังขับมาด้วยนะครับ โดยแบ่งเป็น ยี่สิบ วัตต์จากวูฟเฟอร์และอีก สิบ วัตต์จาก tweeter โทนเสียงนะครับ จากที่ฟังก็จะออกโทนอุ่นๆ ฟังสนุกตามสไตล์ JBL ที่มีจุดเด่นด้านเสียงอย่างเสียงเบสครับ เบสก็จะมีมวลแบบกลางๆ เก็บตัวได้เร็ว เนื้อเบสไม่แน่นมากจะออกไปทางนวลๆนะครับ ส่วนเสียงกลางก็รายละเอียดชัดเจน เสียงร้องชัดเจนครับ เนื้อเสียงค่อนข้างหนาเลยทีเดียว ส่วนเสียงแหลมก็ฟังได้สบายไม่ค่อยบาดหูนะครับ หางเสียงทอดไม่ได้ปานกลางไม่ได้ถึงกับไกลมากนะครับ ส่วนเวทีเสียงก็ตามขนาดตัวเลยนะครับ ไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่ แต่ว่าสามารถแยกแยะรายละเอียดชิ้นดนตรีได้อย่างดีนะครับ รวมๆแล้วฟังสนุกทีเดียวครับ จะฟัง อี ดี เอ็ม Pop Rock Hip Hop ตัวนี้เอาอยู่เลยครับ และสำหรับเพื่อนๆที่มี Flip ห้า รุ่นเก่าอยู่แล้วนะครับ แล้วกำลังลังเลว่าจะจัดตัวใหม่ดีไหมครับ เราก็รวบมาให้แล้วว่าตัว Flip หก เนี่ยมีอัปเกรดอะไรบ้าง ซึ่งคร่าวๆก็จะมีมาตรฐานการกันน้ำ รุ่นใหม่ก็ปรับ อี คิว ผ่านแอปได้ และ Bluetooth เวอร์ชันก็ใหม่มากขึ้นนะครับ ส่วนคุณภาพเสียงดีขึ้นไหมก็เดี๋ยวลองฟังกันดูครับ
We, we need change now. We need solar, we need E V in the game now. Make it changes so the earth we know can stay around. Make it change cause we had no time for playing around. Let's quit the playing around. First rule to me, keep it clean. Watch how we build, clean air we need. Start from the flow, sweep up the scene. We going green, work as a team. First rule to me.
Keep it clean, watch how we build. Clean air we need. Stuff on the floor, sweep up the scene. We going green, green. New car goes zoom, but it's quiet. You can hear me coming.
โอเค ขอสรุปจบเลยครับ แน่นอนว่าเจ้าตัว JBL Flip 6 ก็มีการอัปเกรดใหม่ที่น่าสนใจอยู่พอสมควรเลย โดยราคาที่ไม่แรงจนเกินไป ได้ฟีเจอร์ครบครัน คุณภาพเสียงที่วางใจได้ และมาตรฐานการกันน้ำที่สามารถพกพาไปไหนมาไหนก็ได้เลยนะครับ ซึ่งในงบเท่าๆกันนะครับ เราก็คัดอีกตัวหนึ่งที่ราคาใกล้กันเสียงใกล้ๆกันอย่างหัวเว่ย SoundJoy ซึ่งเราก็ทำคลิปเทียบกันให้ดูก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ก็คลิกเข้าไปดูในช่องของเราได้เลยนะครับ
Gotta find a lover, baby, 'cause I need a fix tonight. My body's eyes awake, oh, deep inside, I can't leave it alone.
สุดท้ายนี้ครับ ถ้าสนใจลำโพง JBL ครับ ไม่ว่ารุ่นเล็กรุ่นใหญ่ก็คลิกเข้าไปดูที่ลิงก์ใต้วิดีโอของเราได้เลยนะครับ ก่อนจะจากกันไปครับ ฝากกดไลค์ให้กับ channel ของเราด้วยนะครับ เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
You know it makes me wonder. Too many fish in the sea.